ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ ສາມ ດີ Photographic ອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ຂ້าพเจ้าจะมาแนะนำเนาะ เทคนิคในการเจาะฉากหลังภาพแบบง่ายๆเนาะ ก็คือเราใช้เครื่องมือพื้นฐานในการเจาะเลยก็คือกลุ่มเครื่องมือในอยู่ในอ่าคำสั่งของ Eraser Tool Eraser Tool เนาะ ก็คืออยู่ใน Eraser Tool มันจะประกอบมี สาม ฟังก์ชันเนาะ อ่า ฟังก์ชันที่ หนึ่ง ก็คือ Eraser Tool ตัวที่ สอง คือ Background Eraser Tool ตัวที่ สาม คือ Magic Eraser Tool เนาะ ในครั้งนี้แม่นเราจะใช้อ่าตัว Magic Eraser Tool นี่เนาะ ก็คือพื้นหลังมันเป็นสีขาว มันจะเป็นสีเดียว ก็คือระหว่างนางแบบกับฉากหลังมัน เป็นสีที่แยกกันแล้วมันจะใช้อ่าเครื่องมือในฟังก์ชันนี้มันจะสะดวกกว่าเนาะ อ่า ขั้นแรกแม่นให้เราไปคลิกใส่เครื่องมือ เลือกใส่เครื่องมือ Magic Eraser Tool เนาะ แล้วมามาติ๊กใส่พื้นที่ที่เป็นสีขาวๆนี่เนาะ คลิก เห็นบ่ท่านผู้ชม พื้นหลังที่เป็นสีขาวมันจะหายไปเนาะ มันจะหายไป อ่า แต่ทีนี้เราจะเอาฉากหลังเนาะ เอาฉากหลังที่เรามัก เราคิดว่าเรามักฉากหลังแบบใดเราก็หาเราก็เอามาใส่เนาะ โอเค อ่าทีนี้เขาจะใส่เป็นฉากหลังตัวนี้เนาะ โอเค ขอยืดภาพ ในการยืดแม่นให้เรากด Shift ค้างไว้เนาะ ถ้าเราบ่กดค้างไว้มันจะเป็นจั่งซี้เนาะ เวลาเรายืดมันจะเฮ็ดให้ภาพมันเสียสัดส่วนเนาะ ดังนั้นเราพยายามกด Shift ค้างไว้แล้วดึง ดึงเนาะ ขยับปรับตำแหน่งไว้เนาะ โอเค เราจะสังเกตเห็นขอบนางแบบของเรามันจะมีขอบเส้นขาวๆเป็นเส้นที่คมๆไปเนาะ ดังนั้นเรามาดับเบิลคลิกใส่ที่นางแบบเนาะ เรามาที่ Stroke เนาะ เรามาที่ Stroke เนาะ เราจะมาปรับ Stroke เนาะ จะมาปรับ Stroke โอเค แล้วก็มาปรับที่ Shadow เนาะ Shadow เนาะ ดึงมาโอเค ປັบໜ້ອຍໜຶ່ງเนาะ โอเคเนาะ โอเค ພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້เนาะ เราก็สามารถอ่าเจาะฉากหลังของรูปภาพได้แล้วเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่เท่านี้เนาะ แต่ก่อนจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะขอขอบใจ